ของแท้เลยนี่แหละพี่ขี้ริ้วของแท้เห็นบ่ จัดให้พี่น้องครับ พริกอันนี้มันสุดยอดของบักพริกเลยนะพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยว ตุยก่อน เอาไว้เนาะ พี่น้อง30 กีบพันดอกจอกไปพี่ สวัสดีครับทาทา channel พบพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้จัดให้ลูกพี่30 กีบ พันดอกจอกพี่น้อง <laughs> จัดไปครับแก้วขมก็พี่น้องแก้วขม วันนี้ให้ลูกพี่กินของมากเพิ่นเนี่ยแม่นบ่พี่ พริกโพ่น มักพริกกะเหรี่ยงมีกระเทียมกับผักกาดพี่น้องมา นี่พี่น้องมาแซ่บๆกันครับโอ้แมงมันคือมีครับมื้อนี้ปานนั้นว่าบ่มีแมงมันบ่มีนกไอ้หุ่นนกเอียงยืนถ่ายพุ่นขออนุญาตหั่นแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อผมจะหั่นละแป๊บนึง มาพี่น้องมาไอ้สีกเลย สีกห่อเลยมันแบบพาขี้ริ้วพันดอกจอกได้พี่น้องปกติสิพันตับมันบ่ผมสิพันดอกจอกก็อ้ายมัน
เอาแบบโหด
พันดอกจอกพันดอกจอก นี่เลย ใส่บักพริกลูกโดดเข้าไปบัดนี้ ให้พี่บักพริกใส่บักพริกเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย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  กระเทียมก็มีนี่ลองกินคำแรกใหญ่ๆคืออ้ายมันก็น่าจะคำ จัดให้พี่น้องครับ พริกอันนี้มันสุดยอดของบักพริกเลยนะพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยว ตุยก่อน เอาไว้เนาะ พี่น้อง30 กีบพันดอกจอกไปพี่ กรุบๆนะพี่น้อง แซ่บใจพี่น้องมามามา ต้มเปื่อยกรุบๆ อันนี้สุก
เราขาดน้ำปลามันแล้วนึง
ฮะ ไอ้เกลือบ่ได้เอามา โอ้พริกก็แซ่บ พริกกระเลียง
อืม มาอยู่ที่
สีเป็นด้วย
นี่มันจะแซ่บยัง
มันกรุบดี หั่นลวกแล้วมันจะหยาบมั้ยพี่
อืม
หั่นเลย รากหอมชู่สั่งได้ทั้งลาซาด้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกผมอยู่เพิ่นเคยสั่งกินอยู่เพิ่นว่า จัดคืออ้ายเพิ่นนะว่า เอาพี่ทาเนี่ยทาเนี่ยจะเฝ้า ให้พันน้ำเนี่ย ใส่กับเทียมเข้าไป หมุนลุยๆเลย อันนี้ดิบนะครับ เอาพี่ลงมือก่อน ไป แซ่บไปอีกแบบ อ้าว น้ำท่วม เมียบ้านได้บ่ล่ะมาพี่ เอาสิเมียบ้านได้บ่
มาเลย เช็ค ให้ Google กันเบิ่ง มันจอมเดินทางเลย
ดอกจอกเปื่อยพอดีเลย
อืม
ของแท้เลยนี่แหละพี่อากิริวของแท้เห็นบ่
อืม
ห่อท้องไป เดี๋ยวผมกินเนี่ย
อะไรนะ
ทางนี้ออกก่อน เคี่ยง มาหลายกินบ่เบิ่นดอกผักก็ได้ น้องเหรอ มันนี้ได้งามงาม <laughs> เหนียวดีนะ เนี่ย จีกินแบบแซ่บเลยมั้ย <laughs> ว่ากันไปปู ยอดเหมือนกันนะ แต่อย่างอีกพริกหน่วย หมุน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  โอ้โหคำใหญ่ๆใส่ไปเลย
ระวังติดคอฮะ
หมกบิ๊ก พริกกะเหรี่ยง ตาแตกเลยข่อย ปลูกจังไดมันเผ็ดกักแต่บักพริกเออ
เป็นพี่น้องฝากกิริว
ของแท้
ยังไงผมบอก
ลืมหั่น
ติดคอตายก็ เป็นข่าวเป็นข้าวอีก
เขาสั่ง ง่ายเยอะ พริกสองหน่วย ตาแตกเลย บ่ได้ว่าเอาเลยพี่น้อง มันสุกมันหยาบอีหลีมันบ่พี่ นี่อากาศออกครึ้ม ขนาดมีนกมันยังบ่กล้าฮ้องเลย
ปลาครับ
อีกจักดอกกันนะพี่โอ้มันงามอยู่ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
อ่ะพี่ไหนเลย สีง่ายๆมาจวดน้ำกันพี่น้อง <laughs> ขี่เร็วอีหลี บ่เอาแล้วบอกพี่บ่ไหวแล้ว ใส่รถเจ้า สองหน่วยก็สิตาย มันมีห้างตัวห้างแต้มเนาะ หั่นอีก แซ่บดี มาพี่เนาะ จวดดีป่ะโอเค นั่งหลาย ต้มแซ่บกับข้าวทาเนี่ยพี่เนาะนี่เนาะ
อืม เขาไปจมแฉกตัวเป็นไง
นั่นจังได๋หรอกพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเฮาจังได๋ ลงทุนหยังก็เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะพี่เนาะ
อืม
จักจังได๋ดอก โรคภัยก็หลายก็
อยู่ไปยิ่งแย่ แม่นยิ่งอยู่ยิ่งดีขึ้น
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งแย่ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งแย่นะจ๊ะ
อิสลาม สาวอิสลามคือหลายแถวนี้ สุเหร่าหลายเนาะ เขาเจ้ากินเนื้อเด้เนาะเอาหมูมากิน
มีกินหมู
มาแล้ว
อืม ฝากครับ อืม
โอ้ดอกจอกเขาท่าป่ะ ก็2 ชั่วโมงกว่า เบ้อ เอา อันนี้พ่อหรือเปล่า มึงเนี่ย งามดี บางอันมันจะลอกออกได้เพียงเนาะ
อืม
นี่มันสดเดียว อ๋อแบบ ผ้าเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจักปีต้องปีสิบ่ได้กินข้าวต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ <laughs> ยำบ่ได้ จวด โอ้มีตับมานำจังหน่อยเด้เนาะ คือสิเข้ากันดีวะ พันกันไหม
นี่เหนียวฮะ
กันลวกกันเหนียว โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเขาท่า มื้อหน้าจะเฮ็ดก้อยลูกเต๋า แบบร้อยเลือดสกเล็กเนาะพี่เนาะ สดเอาวิ่งเสี่ยววะ ลูกเต๋าทำง่ายๆเลย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย อันนี้ไว้แต่ไปเฮ็ดกินแรงเนาะ นะโอเคครับพี่น้องเกี้ยงตับของแซ่บของดำของดำแซ่บแล้วอ่ะพี่น้อง อำลาพาจากไปแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ